ดาวปูแดง ดาวปูแดง ปุ๋ยมาแรงต้องมีดาว
ใครที่จะเข้าร่วมโครงการกับเผือกหอมดาวปูแดงได้บ้าง คุณสมบัติของท่านจะต้องมี สาม อย่าง หนึ่ง ท่านจะต้องมีที่ดิน สอง มีน้ำ สาม มีแสงแดด ฉะนั้น สาม อย่างนี้เท่านั้นจึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการเผือกหอมกับดาวปูแดงได้ครับ
เรื่องของการเกษตร ดาวนี้ไม่มีใครปฏิ
การประกันรับซื้อเผือกหอมดาวปูแดงของเรา วันนี้เราแข่งกับรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลประกันราคาข้าว แต่วันนี้เราประกันราคาเผือกหอม ซึ่งในต่างประเทศเรียกว่า contract farming แต่การทำ contract farming ของเรา เราซื้อสูงกว่าราคาประกัน เช่น บริษัทในประเทศไทยที่ส่งเสริมการเลี้ยงไก่ เขาประกันราคาในการเลี้ยงหลังจากที่เลี้ยงเสร็จ แล้วก็รับซื้อ เช่นกิโลละ สี่สิบห้า บาท เขาก็ซื้อแค่ สี่สิบห้า บาท ไม่มีเพิ่ม ถ้าเกิดว่าราคาไก่ในตลาดโลกสูงเป็นร้อยบาท เขาก็ไม่ซื้อ แต่สำหรับเผือกหอมวันนี้ บริษัทประกันราคาขั้นต่ำไว้ให้กับท่าน ถ้าตลาดสูงกว่าเราก็ซื้อสูงกว่าตลอดครับโครงการปลูกเผือกหอม หนึ่งไร่ สองแสนบาท อย่างที่ท่านเห็น เผือกหอมจำนวน สองพันห้าร้อย ต้นต่อไร่ หัวหนึ่งน้ำหนักได้ประมาณ สองกิโล ขั้นต่ำนะครับ สี่ห้าโลก็ทำได้ เอาขั้นต่ำสองกิโลคูณ สองพันห้าร้อย ต้น เป็น ห้าพัน กิโล แล้วราคาที่รับซื้ออยู่ สี่สิบ บาท คูณด้วย ห้าพัน กิโล ก็ได้ สองแสน บาทต่อไร่ครับอย่าลืมนะครับ โครงการดีๆกับดาวปูแดง มาก่อนรวยก่อนครับ
เขาเรียกว่าดาวประจำเมือง ดาวแห่งความรุ่งเรือง เรื่องของการเกษตร ดาวนี้ไม่มีใครปฏิเสธ ถ้าดาวเกษตรต้องเป็นดาวปูแดง